เราจะได้พบนะครับแล้วก็พูดคุยกับผู้ที่ประสบความสำเร็จนะครับจากโครงการ Leg Trimming Fantasia นะครับครั้งที่หนึ่งเลยนะครับนั่นก็คือคุณจิราภาบริสุทธิ์นะครับและจะมานั่งพูดคุยกับท่านศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์วิริยะจิตราด้วยครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ พี่เริ่มต้นด้วยสถิติก่อนเลยนะ
ได้ครับได้ครับ
คุณจิรภาเนี่ยเมื่อวันที่หนึ่ง เมื่อเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าเดือนหนึ่ง มาร่วม อ่า Legs Trimming Fantasia
ครับ
ด้วยน้ำหนัก เก้าสิบเก้าจุดหก กิโล
อืม
นะคะ แล้ววันที่สองหลังจากที่วันที่หกเดือนสองผ่านไปหนึ่งสัปดาห์
ครับ
นะฮะเรามาวัดกันใหม่เนี่ยน้ำหนักไปอยู่ที่เก้าสิบเจ็ด ลดลงไปสองโลกว่า
ลดไปสองกิโล
พอสัปดาห์ที่สี่
ครับ
นะฮะวันที่ยี่สิบหกเดือนกุมภา น้ำหนักจากเก้าสิบเจ็ดลงไปเหลือเก้าสิบเอ็ด
อืม
นะฮะลดไปอีกหกโล แล้วก็เมื่อวันที่สิบแปด เดือนมีนาวัดแล้วน้ำหนักอยู่ที่ แปดสิบหกจุดเจ็ด ทั้งหมดลดไป สิบสองจุดเก้า หรือสิบสามโลอันนี้น้ำหนักนะ
โอ้โห ครับ
อืม มาดูที่จุดเหนือสะดือ
อืม
นะคะตอนมาเนี่ยวันแรกมาที่หนึ่งร้อยเจ็ดเซนติเมตร
อ่าฮะ
หนึ่งสัปดาห์ผ่านไปเหลือเก้าสิบห้าเซนติเมตร สี่สัปดาห์ผ่านไปเหลือแปดสิบแปดเซนติเมตรและเมื่อเจ็ดสัปดาห์ผ่านไปเหลือ แปดสิบสี่จุดห้า เซนติเมตรลดไปทั้งหมด ยี่สิบสองจุดห้า เซนติเมตร
โอ้เกือบฟุตหนึ่งอ่ะ
นะ ใช่ ส่วนจุดผ่านตรงสะดือเป๊ะเลย
ครับ
วันที่มาเนี่ยนะหนึ่งร้อยเก้าเซนติเมตร
อืม
หนึ่งสัปดาห์ผ่านไปหนึ่งร้อยหก สี่สัปดาห์ผ่านไปเก้าสิบเก้า
อืม
และเจ็ดสัปดาห์ผ่านไปเก้าสิบห้าลดไปทั้งหมดสิบสี่เซน นะคะ จุดใต้สะดือนะบริเวณหน้าท้องซึ่งจะเป็นบริเวณที่ใหญ่กว่าเพื่อนเนี่ยนะฮะ
ครับ
ตอนมานั้นหนึ่งร้อยยี่สิบสาม
อืม
เซนติเมตรผ่านไปหนึ่งสัปดาห์หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเซนติเมตรผ่านไปสี่สัปดาห์หนึ่งร้อยแปดเซนติเมตรและเจ็ดสัปดาห์นั้นหนึ่งร้อยสามเซนติเมตรหมดไปทั้งหมดยี่สิบเซนติเมตร
โอ้โห
สุดท้ายที่เข้าแข่งและชนะนะขาเนี่ยมาที่เจ็ดสิบหกเซนติเมตร
อือฮึ ครับ
วันนั้นลดไปหกเซนหนึ่งสัปดาห์ผ่านไปนะ
อืม
ก็ได้เจ็ดสิบเซน และสี่สัปดาห์ผ่านไปหกสิบเจ็ดเซน
อืม
และปัจจุบันก็ค่อนข้างจะอยู่ตัวที่หกสิบเจ็ดเบ็ดเสร็จลดไปที่เก้าเซนติเมตร
โอ้โห
นะ ต้องถามคุณจิรภาครับว่า
ตัวเลขเดิมๆเนี่ย
ก่อนหน้านั้นเนี่ยทำไมถึงเป็นคนตัวใหญ่ขนาดนั้น
อืม ก็ทานอาหารเก่งอะค่ะ
อ่าเรื่องการกินเป็นสิ่งสำคัญเลย
เอ อ เป็นกรรมพันธุ์ไหมฮะที่บ้านรูปร่างตัวสูงใหญ่ไหมฮะ
ก็ ก็มีส่วนบ้างค่ะ
มีส่วนบ้างนะครับแล้วก็มีความทุกข์ทรมานไหมฮะตอนนั้น
เออสมัยที่เป็นคนตัวใหญ่เป็นไงบ้าง
เป็นผู้หญิงตัวใหญ่ๆ อาจจะไม่ว่าอดีตนะอดีตแล้วนะอ่า เป็นยังไงบ้างครับตอนนั้น
ก็ ก็คิดนะคะว่าถ้ามีสิ่งอะไรดีๆเข้ามากับชีวิตเราที่ว่าลดความอ้วนได้อะไรเงี้ยคือทดลองมาหลายยี่ห้อแล้วอะค่ะ
อืม
เคยคิดไหมว่าจะลดได้อ่ะ
ไม่เคยอะค่ะไม่ไม่
<laughs> นึกว่าจะสิ้นหวังแล้วอ่ะ
รู้สาเหตุไหมสาเหตุที่ทำให้เราตัวอ้วนใหญ่
อ๋อทานข้าวตอนกลางคืนแล้วก็ทานทานเยอะค่ะ
อ๋อเป็นคนทานข้าวตอนก่อนนอน
ค่ะ
แล้วก็ทานเยอะ
ทานเยอะ
เป็นคนแขนขาใหญ่
ค่ะ
รูปร่างใหญ่อ
แล้วนึกยังไงคะเนี่ยเกิดแรงบันดาลใจยังไงเข้ามาร่วมกับ
ืม
Leg Trimming Fantasia เขาเนี่ย
อ๋อมีมีพี่เขาบอกว่าสินค้าตัวเนี้ยลดดีอยากลองเพราะยังไงผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยเป็นของคนไทย
อืม
คนเราต้องช่วยช่วยเหลือคนไทยหนูเราบอกว่าถ้าจะให้คนอื่นสวยหนูต้องสวยก่อนเพราะหนูอยากสวยหนูบอกเดี๋ยวเดี๋ยวขอหนูไป
อืม อืม
เทสกับตัวเองก่อน
ตั้งเป้าไว้ที่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย
สามสิบโลค่ะ
สามสิบโลแปลว่าจากเก้าสิบเก้าจะให้เหลือหกสิบเก้า
โอ้
ค่ะ
โอ
คิดว่าจะได้ไหม
้
ได้ค่ะ
อาจารย์พิเชษครับจะได้ไหมฮะ
อ่า
เห็นครั้งแรกเป็นยังไงฮะอาจารย์
ครับเห็นครั้งแรกก็ตกใจ เกือบจะไม่ให้เธอเข้าซะแล้วไม่ให้เธอเข้าแข่งขันเพราะว่ารู้สึกว่าไซส์เนี่ยมันมันเกินมาตรฐานที่เราคิด
<laughs> มันเกินกว่าที่ตั้งเอาไว้เออที่คิดเอาไว้
ใช่ครับเพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะดูว่าโอ้โหไอโครงการนี้ มันทำอะไรกัน
โอ
มันจะทำอะไรไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นหรือเปล่า
้
อ่า
นะฮะ
เออ
แต่ว่ายังไงก็ตามอะเธอก็เป็นผ่านเป็นคนสุดท้าย
อืม
นะฮะแล้วคือเราก็ คือเห็นแล้วล่ะว่าเอวเธอเนี่ยลดไปสวยงามแน่ๆ
อืม
เพราะ จะมีไขมันเนื้อนิ่มๆเนี่ยเยอะนะครับ
อืมฮึ อืม
แต่เรื่องน้ำหนักที่เธอบอกว่าจะเอาสามสิบโลเนี่ย ผมว่า มันจะเริ่มลดยากลง
ครับ
สิ่งที่จะหายไปที่ทำให้น้ำหนักหายไปก็คือไขมันจะต้องลงไป
อืม
ขณะนี้ไขมันของเธอที่ เหนือเอวนี่ลดไปเท่าไหร่นะฮะลดไป เอ่อ ยี่สิบสองจุดห้า เซนแล้วอ่ะ
ครับทั้งหมดเกือบฟุตหนึ่งแล้วฮะ
เกือบฟุตหนึ่งแล้วอ่ะนะครับลดผมว่าลดไปอีกอย่างมากสักสิบเซน
เออ อือฮึ
นะ ผ่านสะดือลดไปสิบสี่เซนแล้วใต้สะดือลดไปยี่สิบเซนแล้วนะอาจจะลดไปอีกสักสิบเซน
อืม
เพราะฉะนั้นน้ำหนักของตัวที่จะหายไป ก็คือน้ำหนักไขมันที่หายไป
ครับ
นะฮะเพราะไขมันมันจะหายไปไม่ค่อยเยอะ
อืม
เพราะผลิตภัณฑ์นี้ เราไม่ได้ลดน้ำหนัก
ครับ
เราลดเฉพาะไขมันเมื่อไข
ไขมัน
อ๋อ
มันหายไปมันก็มันก็น้ำหนักก็หายไป
ก็คือมันเป็นส่วนเกินของร่างกายอ่ะ
ครับ
คือหกสิบเก้าอาจจะยากแต่ประมาณสักเจ็ดสิบห้าน่าจะได้
ร่างกายไม่ได้ต้องการไขมันเยอะขนาดนั้น
ครับ
นะเพราะตอนนี้อยู่ที่แปดสิบ
ในขณะเดียวกันเนี่ยครับพอไขมันหายไปมันจะมีส่วนของการสร้างกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นด้วย
อืม ครับ
ในกลุ่มผู้
กล้ามเนื้อหนักกว่าไขมันนะฮะ
ใช่ครับแต่ว่ากินที่น้อยนะฮะเพราะนั้นก็รูปร่างจะเพรียวลง
อืม อืม
รูปร่างจะดีขึ้นแต่น้ำหนักอาจจะไม่หายไป
อ่า
อ่า
ครับ
อ่า
ผมถึงบอกว่าผลิตภัณฑ์นี้ถ้าอยากจะดูประสิทธิภาพให้ดูที่กระจก อย่าไปดูบนเครื่องชั่ง
อ๋อดูรูปร่างเราในกระจกดังนั้นต้องถามคุณเจรภาว่าทำยังไงตลอดเจ็ดสัปดาห์ที่ผ่านมา
อ่า ครับ อ่า
อ๋อ นวดเองอะค่ะเวลาว่างก็นอนดูทีวีก็นวดตัวเอง อาบน้ำเสร็จก็ไม่ได้ไปไหนก็นวดตัวเองถ้าออกไปทำงานก็นวดเสร็จแล้วก็แต่งตัวไปทำงานก็สบายสบายไม่มี
คือนวดยังไงแบบเค้นต้องกดต้องตบต้องอะไรไหมเพราะปกติการนวด
ไม่ตบค่ะไม่ตบไขมัน
ไม่ตบ
พาไป
นวดจะ
ไม่อะไรเลย
เรื่อย
ทาไปเฉยๆใช่ค่ะ
เหมือนทาบอดี้โลชั่นทั่วไป
แต่ก็คือผิวหน่อยค่ะจะได้ครีมเข้าไป
ๆมันเหนียวเหนอะหนะไหม
เออ
ไม่ค่ะเย็นสบาย
อ๋อเย็นสบาย
เออแล้วก็ทุกเวลาที่มีเวลาว่าง
ค่ะแต่ส่วนมากจะเป็นเช้ากับกลางคืนค่ะ
เช้ากับกลางคืน
ค่ะ
แล้วเรื่องของการบริโภคล่ะครับ
ก็รู้สึกว่าจะน้อยลงอ่ะเพราะทานแค่อิ่มจะ
อืม
เห็นเจ้าพิเชษบอกว่าครีมตัวนี้จะช่วยทำให้หิวน้อยลงด้วยเหรอครับเพราะอะไรครับ
อิ่มเร็ว
ครับ ตรงนี้พูดแล้วจะมีปัญหากับอย.หรือเปล่า
เอาไม่เป็นไรฮะปัญหาของอาจารย์ไม่ใช่ปัญหาของผมฮะ
<laughs> ทีนี้ก็ก็ ครับแต่ว่าในเชิงวิทยาศาสตร์ ในเชิงวิทยาศาสตร์ที่เราทดสอบนะครับ
ครับ
สิ่งที่เข้าไป มันจะทำให้ ทำให้ในเซลล์ไขมันน่ะซึ่งมีไขมันอยู่เยอะเนี่ย
ครับ
ถูกป้อนเอามาไขมันถูกป้อนเข้าไปในส่วนที่เป็นเตาเผาไขมันที่เรียกว่าไมโทคอนเดรีย
อืมอืม อืม
แล้วไขมันก็เปลี่ยนเป็นพลังงาน
อืม
ให้เราได้ใช้
อืม
นะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราก็มีพลังงานมากขึ้นจากไขมันส่วนเกิน
ครับ
นะฮะซึ่งอยู่ในเซลล์นะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นเซลล์ก็ ลดขนาดลงพร้อมๆกับมีพลังงานเพิ่มขึ้น
ก็คือการที่จะเติมพลังงานใหม่ก็ไม่จำเป็น
ครับในแต่ละเซลล์ก็ไม่จำเป็นเพราะในเนื้อเยื่อเยื่อส่วนที่มีเซลล์เหล่านี้อยู่
ครับ อือฮึ
มันก็ไม่จำเป็นต้องมีพลังงานเหมือนกัน
ครับ
ไม่จะมาเพิ่มขึ้นเหมือนกัน อาหารมื้อที่เรากินเข้าไปมื้อที่แล้ว
ครับ
ก็ไม่ค่อยได้ใช้
อือฮึ
เพราะว่าเราเอาไขมันส่วนเกิน
ที่มีอยู่สะสม
ที่มีอยู่ไปใช้เพราะผลิตภัณฑ์ของเราตรงนี้มันไปเร่งการเผาผลาญไขมันส่วนเกิน
อืม
โดยการให้มันป้อนเข้าไปในเตาเผาพลังงานของเซลล์
ก็เลยไม่
ให้
อืม
อยากกินอะไรเพิ่ม
มันมากขึ้น ครับเพราะฉะนั้นเราก็จะกินน้อยลงน้อยลงน้อยลง
อ่า
ครับ
ในที่สุดเนี่ยเราจะมีการสร้างนิสัยการกินใหม่
อืม
นะ เรื่อยๆจนกระทั่งในที่สุดก็กินแต่พอเพียงกับความต้องการของร่างกาย
ก็จะอยู่ตัวเรื่องของน้ำหนัก
นะครับ ของสาเหตุที่คนเราอ้วนก็เพราะว่ากินเกินโดยไม่รู้ตัว
อืม
สะสม
อ่าโดยที่ไม่รู้ตัว
ครับ
แล้วกระเพาะของเราก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นทีนี้เราก็เออเพลินกับการที่มันกระเพาะใหญ่เพราะความรู้สึกมันดีนี่
เออ enjoy eating ไงฮะ
อ่ามันความรู้สึกมันดี
อ่า
นะนั่นก็เพลินนะฮะ
ครับ
มันก็เป็นนิสัยที่เรากินเกินโดยไม่รู้ตัวนะ
แต่อันนี้พอควบคุมได้มันก็สบาย
ครับ
วันนั้นที่ชนะเหลาขาความรู้สึกเป็นไงครับถามนิดนึง
ก็ตื่นเต้นนะคะว่า ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดีจริงๆสามารถลดได้ด้วย
เออ
ก็ ก็เลย
เลยใช้ต่อ
ใช่ค่ะก็เลยใช้ต่อแล้วก็บอกต่อเพื่อนอะไรเงี้ยแบบ อยากอยากอยากให้คนอื่นก็สวยมั่งเพราะว่าคนอ้วนเนี่ยมันลำบากตอนเดินตอนนั่งตอนจะไปไหนกับใครอย่างเงี้ย
อืม
แล้วตอนนี้คนข้างๆเขาพูดอะไรบ้างไหมเกี่ยวกับการที่หุ่นเราประมาณนี้แล้ว
ค่ะก็คือคนที่ว่าให้กำลังใจที่สุดก็คือลูกชาย
ครับ
อ่า
ลูกชายก็บอกกับบนเตียงกับก่อนที่จะมาแข่งลูกชายก็บอกว่าแม่ครับขอให้ชนะนะเออ
โอ้
อืมอื
กำลังใจมาก่อน
ม
ให้กำลังใจค่ะกำลัง
อ่าอ่า
ครับ
ใจดีที่สุดแล้วก็ทุกวันนี้ก็แฟนก็พูดบอกว่าอืมผอมลง
อ่า
หน้ากอดขึ้น อ่า
แหมไปด้วยเลยนะต้น
อ่ะคนนี้นึง
อ่า
แล้วมันมีผลทางด้านอื่นไหมเช่นบางบางบางผลิตภัณฑ์เนี่ยหงุดหงิด
อารมณ์เสียอ่า
ร่างกายมีผื่นคันมีอะไรข้างมีผลข้างเคียงอะว่างั้นอะ
ไม่มีค่ะสบายดีค่ะ
อันนี้มี อืม
ก็มีความสุขดีนอนหลับก็ดีตื่นนอนก็
อืม
happy ดีมีทุกอย่าง
อืม
อือฮึ
ต้นมีผลข้างเคียงมีคนเขาบอกพี่
ว่า
ผิวดีขึ้น
ค่ะ
<laughs> ใช่
ก็ถึงมองไงว่าหน้ากอดขึ้น
อืม
คือคือพี่เคยคุยคนที่เขาใช้เขาบอกผิวเขาเนียนขึ้น
ใคร ครับ ครับ
ครับ
ค่ะ
ถ้าใครที่มี รอย
ผิวส้ม
ผิวส้ม
เซลลูไลท์อ่า
เซลลูไลท์เซลลูไลท์หายไปง่ายๆนะ
ใช่
เออ
ครับ รอย
รอย
คลอดหลังคลอด
ใช่ค่ะรอย
อ่า
ครับ
แตกจะ
รอยแตก
น้อยลง
รอยแตกลายงานะฮะ
ได้ลงครับ
น้อยลง
เออ
แผนที่โลกเลือนไป
เออ เออก็คือผิวเนียน
แหมเดี๋ยวก็หาบูรู้แหวงไม่เจอหรอกวันที่โลกเรือนไปเนี่ย
เออ
อาจารย์พิเชษครับอธิบายนิดหนึ่งทำไมน้องเขาถึงได้ความสำเร็จตรงนี้เกิดขึ้นผลิตภัณฑ์ ที่ใช้กับน้องเขาเนี่ยมันทำงานยังไงครับ
ครับ คือหลักการนะครับเราก็ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เรารู้ที่เรามีการวิจัยทดสอบแล้วนะฮะว่ามันช่วยในการนำไขมันไปเผาให้เป็นพลังงานให้เร็วขึ้น
ครับ
นะครับเราก็ใส่ไอสารตัวเนี้ยซึ่งเราอยู่ในผลิตภัณฑ์ที่จำหน่ายแล้วทั่วโลกนะครับ
อืม
แล้วก็มีการทดสอบในสามสถาบันทางการแพทย์ว่าใช้ได้ผลปลอดภัยไร้ผลข้างเคียง
ครับ
นะครับก็เพียงแต่ว่าเราทำอย่างไรที่จะเอาสารตัวเนี้ยซึ่งเราเรียกว่าซูเปอร์ไฮโซนะครับเป็นชื่อวิทยาศาสตร์ที่เราตั้งขึ้นมาเราไปบรรยายทั่วโลกเราก็ใช้คำว่าซูเปอร์ไฮโซเพราะเราบรรยายผลิตภัณฑ์ไม่ได้นะครับ
ครับ อืม อือฮึ ครับ
เข้าใส่ทำยังไงที่ใส่เข้าไปในครีมแล้วให้มันซึมเข้าไปใต้ผิวหนังซึมเข้าไปในผิวหนังแล้วก็ไปทำงานกับเซลล์บริเวณนั้น แล้วทำให้ไขมันในเซลล์
ละลาย
ถูกเร่ง
เอาถูกเร่ง
ให้ป้อนเข้าไป
อืม
ถูกเร่งอ่า
นะฮะคือจริงๆเป็นกระบวนการธรรมชาติอยู่แล้วแหละแต่ตัวเนี้ยมันไปเร่ง
ครับ
อันนี้เหมือนเราพัดเตาไฟใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อืม
คือโดยปกติเนี่ยในเซลล์มันจะมีถ้ามีแป้งอยู่นะครับมีพวกคาร์โบไฮเดรตอยู่มีไขมันอยู่ ธรรมชาติจะเผาแป้งหรือพวกคาร์โบไฮเดรตนี่ก่อน
ก่อน
อืม
ก่อนแต่ถ้าซูเปอร์ไฮโซเข้าไปในเซลล์ปั๊บ มันจะสวิตช์ มันจะทำให้ไขมันป้อนเข้าไปก่อน นะฮะ
อืม
อืมอืม
โดยการไปเปลี่ยนเอนไซม์นะก็เร่งกระบวนการ
อืม
อ่า
นะเอนไซม์ที่ใช้ครับเพราะแป้งก็ไม่ได้ใช้
อ่าฮะ ครับ
แล้วแป้งคือส่วนที่เราทำให้เราอิ่ม
อ่าฮะ
นะทำให้เซลล์อิ่ม
ครับ
แต่ไขมันมันทำให้รู้ไม่รู้สึกอิ่มนะครับ
ไม่รู้สึกอืม
แต่ไขมันก็ทำให้เราดูฉุก
อืม
แล้วไขมันหายไปเมื่อไขมันหายไป มันจะยุบมากนะฮะเพราะไขมันกินที่เยอะใช่ไหมครับ
อ่า ครับครับ
แล้วก็ได้ได้พลังงานเยอะด้วย
คือพลังงานของคาร์โบไฮเดรตก็ยังเอาไปใช้ได้
ใช่ครับ
ทันทีเลย
ครับตอนนี้ คาร์โบไฮเดรตจะถูกใช้น้อยลง
อืม
ไขมันเนี่ยจะเป็นตัวที่เอา
จะดูใช้มากขึ้น
เอาไปใช้ก่อน
ไปใช้ต่อครับ
อ่า
แล้วก็กลายเป็นพลังงานให้เราได้ใช้
อืม
เพราะคาร์โบไฮเดรตที่เรากินไปมื้อที่แล้วก็เก็บไว้ก่อน
ครับ
มื้อต่อไปก็กินน้อยลง
อืม
อาจารย์ครับพูดอย่างนี้ก็แปลว่าคนที่จะใช้ผลิตภัณฑ์นี้ผลที่ได้รับมันคงจะไม่เท่ากัน
ใช่ครับ
บางคนได้มากบางคนได้น้อย
ครับ
คนประเภทไหนได้มากคนประเภทไหนได้น้อยครับ
คนที่มีไขมัน เยอะ
จะได้มาก
อืม
ๆอ่าเนื้อนิ่มๆนะครับหลังคลอดบุตร
ฮะ
ครับ
นะครับแล้วถ้าไม่เคยใช้ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นมาก็ย่อมจะง่ายกว่า
อ่า
นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ไม่มีการสะสมนะครับอย่างของคุณชลาภานี่ยังจะลดลงไปได้อีกไหมครับ
ครับไม่มีการสะสม ผมกะเมื่อกี้คุยกับเธอ
ครับ
ผมว่าจะให้เธอลดลงไปถึง สัก เนี่ยสักตอนนี้เริ่มเริ่มตั้งแต่ เก้าสิบเก้าจุดหก ใช่ไหมครับคือประมาณร้อยอ่ะนะฮะอยากให้เหลือเจ็ดสิบ
ครับ ลงไปได้ถึงเจ็ดสิบกิโลเลย
ผมเชื่อว่าได้
อ๋อ
ก็สามสิบโลตามที่เธอตั้งเป้าไว้อืม
ครับ ครับ
นะครับก็เพียงแค่ทานวด
แต่ อาจจะต้องมีตัวไอ้ซุปเปอร์ไฮโซที่ผมก็ใส่เข้าไปในครีมให้เธอใช้ดื่มด้วย
ครับ ดื่มด้วยได้อีกนะโอ้สุดยอดเลยฮะ
ดื่มด้วย
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับนี่คือผลิตภัณฑ์ของนักวิทยาศาสตร์ไทย ที่ได้ทำการค้นคว้าวิจัยเป็นเวลายาวนานนะครับก็คือใช้ความรู้อย่างเต็มที่และใช้จิตใจที่มีความปรารถนาดีต่อผู้บริโภคแล้วก็ทำสิ่งนี้ออกมา ในขณะที่ทำนั้นเนี่ยไม่เพียงแต่จะหวังผลที่ปรารถนาให้เกิดขึ้นเท่านั้นแต่ยังคงระมัดระวังในเรื่องของผลข้างเคียงไม่ให้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์นี้จึงเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความปลอดภัยไร้ผลข้างเคียงนะครับและในขณะเดียวกันผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยใช้ได้ผลอย่างไรนั้นเราไม่ได้บอกว่าทุกคนจะได้ผลเท่ากันทั้งนี้เพราะว่าสรีระและรูปร่างของทุกคนนั้นแตกต่างกันไปเมื่อกี้อาจารย์พิเชษก็บอกแล้วนะครับว่าคนที่มีไขมันมากและเนื้อนิ่มคนที่หลังคลอดนั้นจะได้ผลดีกว่าคนที่เนื้อแข็งไปแล้วนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยตอนเริ่มเริ่มเริ่มต้นนั้นเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้นั้นจะสูงมากแต่ก็ค่อยๆจะลดลงไปหลังจากที่ไขมันส่วนเกินนั้นเริ่มหายไปเพราะฉะนั้นส่วนที่ลดลงไปนั้นก็จะน้อยลงนะครับนอกเหนือจากการที่เราจะภาคภูมิใจในนักวิทยาศาสตร์ไทยที่ทำสิ่งดีสิ่งงามเหล่านี้แล้วเนี่ยนะครับเราก็อยากจะบอกได้เลยว่าการกระทำตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นการกระทำเชิงพาณิชย์เท่านั้นแต่เป็นการกระทำที่ให้คุณประโยชน์กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเพราะว่ามนุษย์นั้นเนี่ยอยากจะสุขและอยากจะสวยแล้วก็ด้วยความสามารถทางนักวิทยาศาสตร์ไทยและความตั้งใจดีของนักวิทยาศาสตร์ไทยนี่นะครับที่ทำให้มีผลิตภัณฑ์ที่สุขสวยอย่างเซฟ เกิดขึ้นครับ นี่คือสิ่งที่เราอยากจะฝากท่านทั้งหลายเอาไว้ว่าถ้าหากแม้นท่านอยากจะเป็นคนสวยท่านต้องดูแลตัวเองครับ
อืม
ถ้าท่านอยากเป็นคนสวยท่านต้องลงทุนครับไม่ว่าจะเป็นเงินเวลาความพยายามแล้วก็จิตใจที่มั่นคงในการจะทำสิ่งเหล่านี้นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะครับนี่แหละครับของดีที่เราอยากจะบอกเพื่อให้คุณได้
ครับ ขอบพระคุณมากครับ